สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาครับอยู่กันที่ ไอ ดี แปดสิบ บาทนั่นเองนะเอาล่ะหลังจากที่เราโอ้โหถลุงเปิดกาชากันไปแบบถล่มทลายนะช่วงก่อนๆเนี่ยเออเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการเปิดกาชานะแล้วก็ก็คือเอามาพูดคุยเกี่ยวกับ ไอ ดี นี้เลยแล้วกันนะครับเอาตรงๆเลยผมรู้สึกว่าผมก็จะทำพลาดครั้งยิ่งใหญ่หลายจุดนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะก็คืออ่าจะจะพยายามสื่อสารว่าอย่าทำแบบนี้อ่ะรู้สึกว่ามันมันไม่มีการอ่าคิดวิเคราะห์อะไรเลยนะในการเปิดอาจจะเป็นว่าเราเปิดไปด้วยอารมณ์ซะส่วนมากนะจุดเริ่มต้นมันก็เกิดจากตอนนั้นที่เราแบบโอ้ไปเปิดเกียร์ถลุงเปิดเกียร์เปิดเกียร์นะครับแล้วประเด็นคือเราไม่เปิดเอาตัวละครไงคุณมีเกียร์ดีนะครับแต่คุณไม่มีตัวละครที่จะติดให้นะมันก็จบแค่นั้นเองนะแล้วก็คงจะมีถามว่าแล้วทำไมไอ้พวกบาวร็อกไม่ใช่สิบาวไก่ทองหรือว่าเจ้ามูลนักปั่นอย่างเงี้ยเอ้ยทำไมไม่ไม่ใช้นะครับคือผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าไอ้พวกประเภทแสงนะครับหรือแสงมืดทั้งหลายแหล่เนี่ยการปั้นสักหนึ่งตัวขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวปกติหรือว่าตัวคาร์โบนะครับที่ใช้กบดำ hyper ปั้นขึ้นมาได้นะโอ้โหมันแตกต่างกันไงการปั้นความยากง่ายมันแบบเห็นได้ชัดเลยว่าการเก็บกบดำกับกบ hyper เนี่ยความยากความง่ายมันแบบโอ้โหคนละแบบเลยนะครับกบดำอย่างเงี้ยอ่าทำภารกิจแค่บางอย่างเราก็ได้มาแล้วนะไต่หออ่าเคลียร์ stage หลักโอ้โหมีเป็นสิบนะครับสำหรับตัวกบดำนะครับอืมหรือว่าจะเข้าห้องทดลองอย่างเงี้ยโอ้ก็ได้มาครั้งละหนึ่งตัวบางครั้งได้กระดานม่วงบางครั้งอาจจะได้สามอย่างเงี้ยมันก็แบบโอ้โหเขาจะเยอะนะครับมันก็เลยทำให้การปั้นตัวละครนะครับมันเลยง่ายกว่าพวกแสงมืดเยอะนะครับไอ้พวกตัวปกตินะแล้วทำไมถึงว่าเป็นข้อผิดพลาดนะคือผมไม่มีตัวที่จะสามารถแบกได้นะเอาตรงนะครับเพราะว่าสำหรับการเล่นในแต่ละครั้งนะสำหรับสายฟรีนะครับที่เราสมัคร ไอ ดี ใหม่มาเล่นอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยว่าเราต้องมีตัวยืนพื้นในการที่ทำให้ ไอ ดี เราเนี่ยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะถ้าไม่ได้เนี่ยการพัฒนาของเรามันค่อนข้างจะไปได้ช้านะครับการเติบโตมันก็ค่อยนิดนึงนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราเปิดได้ตัวดีอ่าไม่มีเกียร์ไม่เป็นไรนะแต่ตัวดีอย่างเงี้ยอืมก็เราก็ติดเกียร์ฟรีไปก่อนผมคิดว่าอย่างน้อยมันก็ยังสามารถอ่าใช้งานได้นะสิ่งสำคัญเลยก็คือการไต่ลีกใน พี วี พี คุณเห็นได้เลยว่า ไอ ดี นี้เนี่ยผมบอกตรงนะ ไอ ดี นี้จบได้แค่เงินหนึ่งเท่านั้นเองนะเออก็ได้มาแค่ห้าสิบ ruby เท่านั้นเองนะผมบอกเลยว่าสำหรับสายฟรีนะครับแหล่งฟาร์ม ruby นั่นก็คือ พี วี พี เน้นๆเลยนะครับเพราะว่ามันน่าจะเป็นแหล่งที่ผลิต ruby ให้กับเราได้แค่แหล่งเดียวนะเออถ้าไม่นับรวมกับกิจกรรมอ่าอื่นๆนะนะก็ถ้าเราเปิดไปได้อย่างเงี้ยการไต่ลีก พี วี พี เราก็จะได้แค่นี้นะครับถ้าสมมุติผมได้ไมกี้มาเนี่ยอ่า ไอ ดี มันจะก้าวกระโดดขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะครับถ้าเราเปิดได้ไมกี้มาทำให้แบบโอ้ผม เอากบไปปั้นไมกี้เป็น max อย่างเงี้ยหนึ่งเลยเราจะมีอ่าตัวชนที่ไว้ยืนรับ damage ได้นะส่วนตัว damage เราเนี่ยก็จะทำ damage ได้แบบดีขึ้นมันจะทำให้เราเนี่ยดีไม่ดีอาจจะขึ้นไปสักทองสามหรือไม่ก็ทองสองได้นะครับอ่าถ้ายืนไว้สักหลีกทองเนี่ยผมคิดว่าสำหรับสายฟรีแล้วนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะเพราะว่าเราสามารถอ่าได้ ruby อ่าต่ำๆเนี่ยแปดสิบถ้าเป็นไปได้นะถ้าขึ้นสักทองหนึ่งวันปิดลีกแล้วก็ได้หนึ่งร้อย ruby หนึ่งร้อย ruby อย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆแบบเก็บได้พอสมควรนะผมคิดว่าหลักร้อยเนี่ยสำหรับสายฟรีก็เยอะพอสมควรแล้วนะเพราะว่าทุกวันนี้นะครับการไต่ลีกขึ้นสักเพชรสามหรือเพชรสองเนี่ยมันก็เริ่มยากแล้วนะเพราะว่าขนาด ไอ ดี ต่างๆผมเนี่ยมันก็ยากพอสมควรแล้วนะมันก็เลยอาจจะเป็นจุดผิดพลาดใน ไอ ดี นี้ไปนะแล้วถามว่าผิดพลาดแล้วแล้วเราจะทำยังไงกันต่อผมก็รู้สึกว่าเราก็ต้องแบบใช้ความอดทนนะนะเออทำได้แค่อดทนต่อไปนะครับอ่าอดทนอ่าในเดือนโคลาโบหน้านะครับอืมผมคิดว่าในเดือนหน้ามันก็เป็นรอบปกติแล้วผมคิดว่าก็คงจะไม่มี Ranger ที่สามารถแบกได้นะก็คือต้องไปหวังในโคลาโบหน้าไปเลยนะครับก็ต้องแบบเก็บตัวเก็บ ruby กันไปนะครับแล้วณตอนนี้เนี่ยเราควรทำยังไงกันต่อหลังจากที่อดทนทำได้แค่อดทนแล้วทำอะไรได้บ้างผมคิดว่าก็คงจะเป็นการปั้นตัว พี ร้อยให้ได้ครบทีมนะเพื่ออะไรนะเพื่อเราจะเอาทีมเราเนี่ยไปฟาร์มให้ได้ของเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเองนะตอนนี้ผมก็ได้แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะสำหรับแต้มกบของเรานะตัว อาร์ พี ร้อยนะครับก็ขาดอีกหนึ่งตัวเท่านั้นเองนะครับเราฟาร์มแล้วนะครับฟาร์มแล้วนะครับก็พยายามเก็บนั่นนู่นนี่อัพห้องทดลองนะครับอ่าลำดับต่อไปก็คือการอัพห้องทดลองอ่าทุกอันเลยไม่ว่าการผลิตการย่อยหรือว่าอ่าการเพิ่มเลเวลนะครับแล้วก็พยายามรีหากบดำให้ได้นะครับก็อ่าพยายามดองกบดำไว้นะครับส่วนภายในทีมของเราเนี่ยอ่าถามว่ามีกบแล้วเราจะควรปั้น Ranger ดีไหมณตอนนี้เนี่ยผมมีความคิดว่าเออถ้าเป็นไปได้เราจะปั้นเฟรุนขึ้นมาดีหรือเปล่านะเพราะว่าเฟรุนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครที่เออน่าจะสามารถทำ damage ได้แล้วก็ support เพื่อนได้อ่าในกลางๆนะไม่ถึงกับแบบเก่งอะไรนะครับแต่ว่าไม่เก่งก็ไปเจอเก่งนะแต่ไม่โกงแล้วกันนะครับประมาณนั้นนะสำหรับเฟรุนเลยมันทำให้เราแบบสองจิตสองใจอยู่นะครับว่าเออจะยังไงกันดีนะแล้วก็คงคิดว่าณตอนนี้เนี่ยเรา ผมจะพยายามนะครับหาตัวกระชากมาเปิดให้ได้ไมกี้นะผมคิดว่าถ้าไม่ได้ไมกี้เนี่ย ไอ ดี นี้มันจะช้าแน่ๆช้าตามที่ผมบอกเลยว่าเราจะไปแบบโอ้โหเนิบเนิบค่อยๆค่อยๆนะถ้าไม่ได้ตัวละครที่มาแบกได้ในเดือนนี้นะโอ้โหยากแน่ๆนะในการที่เราจะเล่นกันต่อไปนะถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะแต่มันต้องใช้ความอดทนสูงตามที่ผมบอกไปนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้เนาะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังทำตามผมนะครับก็คืออ่าผมอ่ะเปิดได้เกียร์นะครับระหว่างช่วงน่าจะช่วงผมเปิดไปเจ็ดครั้งเราก็ได้มาแล้วนะก็คืออ่าช่วงเจ็ดครั้งเนี่ย ruby ผมยังเหลือประมาณสักพันห้าอะไรประมาณนี้นะก็คือถ้าผมเอาพันห้าตรงนี้เนี่ยไปสุ่มหาตัว Ranger นะครับมันจะได้ดีกว่านี้นะก็คือแต่ผมตัดสินใจไปอาถลุงเกียร์ทั้งหมดมันเลยทำให้แบบเราเกียร์ได้นะครับได้แค่ชิ้นเดียวนะครับไม่ได้แบบโอ้สามสี่ชิ้นถ้าได้สามสี่ชิ้นเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้นะครับมันก็เลยทำให้ ไอ ดี นี้แบบโอ้โห เอาตัวนะผมก็รู้สึกว่าโอ้โหยากแล้วว่ะการทำไอดีนี้ต่อเนี่ยยากแน่ๆนะครับผมคิดว่าเป็นการเริ่มซีรีส์ได้แบบโอ้โหห่วยแตกมากนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะสำหรับ ไอ ดี แปดสิบบาทของเรานะอืมก็ไม่เป็นไรก็ทำได้แค่ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้เนาะเอาล่ะสำหรับเพื่อนๆหรือว่าสายฟรีทั้งหลายแหละนะครับที่กำลังจะเปิดนะครับคิดดีๆนะพยายามคิดดีๆวิเคราะห์ดีๆว่าเราต้องการอะไรนะคุณดูทีมด้วยว่าเอ้ยทีมเราขาดอะไรบ้างนะครับอืมอย่างเช่นแบบว่าเรามี Ranger นะเราก็ไปเปิดเกียร์ทีมเราไม่มี Ranger นะครับอืมมีแต่เกียร์เราก็ไปเปิด Ranger ซะหรือไม่มีทั้งสองผมคิดว่า Ranger ก็ต้องมาก่อนนะครับสำหรับผมนะการเรียงลำดับผมมันก็เป็นอย่างนั้นนะแต่ว่านะ ไอ ดี นี้เนี่ยก็คือการตัดสินใจแบบด้วยอารมณ์ซะมากกว่านะเออก็เลยเอออ่าใช้อารมณ์เป็นตัวนำไปเยอะเลยไม่ใช่อ่าไม่ใช่ธรรมดาแบบเยอะเยอะไปมากเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้เนาะเอาล่ะผมคิดว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไป พี วี พี ทิ้งท้ายกันนิดนึงนะครับว่าเออเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับสายฟรีนะครับแหล่งฟาร์มชั้นดีก็คือตัว พี วี พี เท่านั้นเองเลยนะเอาล่ะตามที่ผมบอกไปเลยว่าทำได้แค่อยู่แค่เงินหนึ่งนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีตัวที่สามารถแบกเราได้เลยนะก็คือตามที่ผมบอกว่าถ้าได้ไมกี้มาเนี่ยทองสามอย่างเงี้ยผมคิดว่าได้แน่ๆนะเอาละทีมนี้น่าจะได้นะแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะไม่โดนตัวบินแน่ๆนะเอาละไปเลยดีกว่านะครับแต่นะสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยก็อ่าผมก็ลองปั้นคาคุโจมาเล่นนะคาคุโจเนี่ยมันมีความสามารถนะครับอ่าพีชีพนะเอออยากลองเล่นแต่ว่าความสามารถทักษะของเขาเนี่ยมันก็แล ดูแล้วมันก็น่าจะดีนะมีกระเด็นนะครับมี buff วิ่งไวแล้วมีฟื้นฟูนะครับมันก็เลยเอ้ยก็เป็นอีกตัวละครที่น่าสนใจนะเนี่ยสำหรับคาคุโจเออเดี๋ยวผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะลองปั้นขึ้นมาเล่นดูนะครับว่าสำหรับคาคุโจเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะโอ้โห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 เละเลยเละเบยเละตุ้มเป๊ะเบยเอาละโอเคคาคุโจถามว่าถึกไหมในเดือนนี้เออก็ยืนถึกได้ได้ด้วยนะเออก็ยืนถึกกับเขาได้แต่ว่าเกียร์ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนะสำหรับคาคุโจนะเอาละก็ถือว่าจบไปนะสำหรับเกมแรกนะครับอืมก็ยืนถึกคู่กับโคนี่นักเรียนได้เลยนะก็เราต้องแบบทำแบบนี้กันไปก่อนแล้วกันนะครับก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราไปเปิดเกียร์ดูหรือเปล่านะเออเดี๋ยวขอไปเรื่องเกียร์แล้วกันนะสำหรับ พี วี พี นะครับโอเคเรื่องเกียร์ของเรานะถามว่าเกียร์สายฟรีติดยังไงกันบ้างนะก็คือผมพยายามจะติดให้ก็คือการติดเกียร์แบบประยุกต์ให้ได้มากที่สุดนะครับก็พยายามอาจจะเน้นในเรื่องโจมตีเวทนะครับต้านหลบลดแร่ประมาณนี้นะอย่างเช่นเฟรุนเนี่ยก็คือผมได้เกียร์เตียวรองเท้าเตียวหุยมาการติดมันก็เลยง่ายนิดนึงนะก็คือเอาใช้เข็มขัดอมตะในการลดแร่ใช้ ตัวรองเท้าเตียวหุยมีพลังชีวิตมีค่าหลบนะครับแล้วก็ไม้คทาเกียรติยศเนี่ยโจมตีเวทนะครับแล้วก็ลด cooldown Ranger นั่นเองนะเอาล่ะแล้วสำหรับมีไก่ทองแล้วไม่มีเกียร์แบบผมนะครับก็ชิ้นแรกปืนไฮเนต sniper เลยครับก็หนึ่งเลยเพิ่มระยะการยืนของตัวเจ้าบาวไก่ทองเข้าไปนะก็จะทำให้บาวไก่ทองเนี่ยยืนได้ไกลมากขึ้นนะแล้วก็มีค่าโจมตีกายด้วยนะครับแล้วแล้วก็มีค่าแรงโจมตี critical เพิ่มมากขึ้นนะอันนี้ก็ถือว่าเอาไว้ดันป้อมหรือว่าไว้ ดันอ่าไอ้พวก stage พิเศษได้นะไอ้ป้อม stage พิเศษนะครับช่องกลางนะครับอันนี้ก็หมวกปีเมฆไปเลยนะเพราะว่าอ่าผมคิดว่าน่าจะไปเน้นอ่าเรื่องค่าโจมตีกายนะทำให้ตัวเขา damage แรงขึ้นนะครับ อ่าส่วนชิ้นสุดท้ายก็เป็นรองเท้าอ่าไม่ใช่สิกระเป๋าปีกเมฆนะครับเป็นอ่าใช้ skill แล้วก็หลบ skill เท่านั้นเองนะครับอ่าผมลืมไปว่าหมวกปีกเมฆมีค่าโจมตีอ่าไม่ใช่สิค่าโจมตี ไม่ใช่ค่าโจมตีดิเป็นอ่าค่าต้านนะครับอืม ประมาณนี้นะเอาล่ะส่วนตัวโคนี่นะครับตัวโคนี่มัธยมต้นนะก็ติดเกียร์คล้ายๆกับสายพลังทั่วไปเลยนะครับก็ทั้งสาย buff ทั้งสายพลังก็สำหรับเกียร์ฟรีก็ติดประมาณนี้เลยนะขอรองเท้ากระเป๋านะครับตามสูตรเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่การติดเกียร์ที่ค่อนข้างจะแบบว่าอ่าสามัญทั่วไปนะครับเอาล่ะสำหรับโคนี่สายไหมนะครับโอเคแล้วทำไมเอาโคนี่สายไหมมาเล่นนะ ก็คือน้องเขาเนี่ยถูก buff มานานพอสมควรแล้วหรือมั้งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะก็คือตัวน้องเขาเนี่ยมีรำนำยั่วยุนะครับ สองจุดห้า วินาทีผมก็เลยว่าเออเอาน้องเข้ามาป่วนน่าจะดีกว่านะครับก็คือทั้งสอง skill ของน้องเนี่ยเป็น skill ป่วนหมดเลยนะครับ สำหรับการติดเกียร์นะก็ติด อ่าเป็นไม้คทารองเท้าแล้วก็กระเป๋านะครับ อ่าเท่านั้นเองเลยนะก็คือมีค่าหลบมีค่าต้านมีลดแร่แล้วก็มีโจมตีเวทแล้วก็ลบ cooldown ranger ประมาณนั้นเลยนะครับ เอาล่ะไปกันที่ตัวนักปั่นเนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับนักปั่นก็ติดคล้ายๆกับเจ้าโคนี่ สายไหมนะครับเอาล่ะผมคิดว่าก็คลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับ ความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของ ไอ ดี นี้แล้วกันนะก็เราจะแสดงให้เห็นว่าอ่าไม่ใช่สิเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมันจะไปยังไงต่อนะครับอืมก็ผมก็ทำได้แค่เตือนว่าเออก็เปิดอะไรก็พยายามคิดให้ดีก่อนนะครับว่าเราต้องการตัวอะไรด้วยนะอันนี้ก็เปิดซะเยอะเลยนะสำหรับสายฟรีแต่สำหรับสายเติมก็คุณไม่ซีเรียสเรื่องเงินอยู่แล้วคุณก็เปิดไปก็ได้นะแต่สำหรับสายฟรีเนี่ยเรามีงบที่ค่อนข้างจะจำกัดไง เราต้องบริหาร ruby ให้ถูกต้องด้วยนะถ้าบริหาร ruby ไม่ถูกต้องก็การเล่นของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากลำบากด้วยนะครับก็พยายามคิดวิเคราะห์ให้ดีแล้วกันนะในการที่จะเปิดแต่ละครั้งว่าเออเราจะเปิดเอาอะไรนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ผมคิดว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคผมคิดว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ